โอเคครับยังไหลไปทางฝั่งของ Banker อยู่นะครับเดี๋ยวในรอบนี้เราเช็คเม็ดสีนะครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตลงไปทางฝั่งของ P-Player หรือว่าน้ำเงินนะครับเพราะว่าห้องนี้หลุดเฟรมเพียงแค่สามไม้เท่านั้นนะครับในส่วนของ P-Player หรือว่าน้ำเงินนะครับแล้วก็กลับมาเข้าเขาเดิมนะครับเป็นแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินแล้วก็แดงนะครับในรอบนี้ออกสิบเอ็ดตานะครับเป็นทางฝั่งของ Banker ออกสิบเอ็ดตาเป็นทางฝั่งของน้ำเงินนะครับคือออกเท่ากันนะครับสกอร์ห้องนี้แต่ว่าหลุดเฟรมทางฝั่งของน้ำเงินเนี่ยเพียงแค่สามรอบนะครับแล้วก็ยิงยาวมาเลยในรอบนี้เราเข้าจังหวะเกมนะครับที่ หนึ่งหมื่น บาทแล้วเรียบร้อยครับเราเก้าแต้มสวยๆครับได้กำไรแล้วครับในรอบนี้ถือว่าเข้าไพ่ปิงปองเราใช้ได้นะครับในการที่เราดูในส่วนของโรดแมป
เอ้ย Another world, another world พวกกูเด็กแรปอยู่ใน another world กูแบกกระเป๋ามาที่นี่กับมา blow แค่จะต้องไปเจอกันที่ another world, another world, another world ลอย